วันนี้ เมนู น้ำพริกปลาแห้ง ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมเมียไม่สบายนะครับก็จะทำกินกับลูกนะครับผม พอดีได้วัตถุดิบจาก ปูงัดกับย่าเอมานะฮะก็มีผัก ก็คือหน่อไม้ต้มนะครับ เราก็จะทำ เจียว เขาเรียกอะไรนะ ปลาแห้งนะครับผม โอเคนะครับก็เราจะนำปลาลงไปตำ นะครับผม ผมหลังจาก หุงข้าวนะครับ
ยาแก้เวียน
ครับผมหลังจากหุงข้าวนะครับเนี่ยเราหุงข้าว รอข้าวสุกนะครับผม แล้วก็จะไป ตำป่นน้ำพริกปลาแห้งนะครับผม นี่ครับผมหลังจาก บีบปลาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เราจะทำการตำนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะฮะ ครั้งแรกนะครับผม ไม่เคยตำนะฮะแต่ว่า ปู่กับย่าเขาสอนมานะครับผมว่าให้ตำแบบไหนนะครับให้ทำแบบไหน คือต้องตำให้ละเอียดนะครับผม ตำเข้าไปนะฮะไกลแล้วก็ไปเรื่อยๆ เริ่มละเอียดแล้วครับผม ไม่รู้ละเอียดขนาดไหนเราก็กะเอาแล้วกันนะครับผมไม่ได้ ปลูก ไม่ได้เคยทำนะครับผม แต่ว่าตัวหนึ่งทำไมได้เยอะจังตำออกมาแล้ว เราดูหน้าตานะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตำน้ำพริกปลาแห้งครั้งแรกนะครับผมหน้าตา ตาจะเป็นอย่างไร ได้วัตถุดิบมา เราก็จัดเลยนะครับผมแล้วก็บอกวิธีทำด้วย โอเคน่าจะได้แล้วนะครับผมต่อไปแล้วก็ นี่นะครับ พริกผงนั่นเอง พริกป่นนี่นะครับผมแต่ไม่มีที่ตัก ไม่มีที่ตัก ช้อนอยู่ไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวไปหาช้อนกันนะครับผม อ่านี่นะครับหลังจากตำ ละเอียด คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับผมแล้วก็จะใส่ ใส่พริก พริกผงนะครับ จะเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เยอะไปเปล่าครับ เดี๋ยวลูกกินด้วยไม่ได้ ใส่หน่อยๆก็ได้ โอเค ต่อไปก็ นี่นะครับ ผงชูรส หนึ่งองคุลี <laughs> สอง อร่อย ความอร่อยนะครับผม ใส่ใส่แค่นั้นก็พอฮะไปช้อนชานะครับ ทีนี้ก็ ก็จะเป็นน้ำปลาที่บ้านไม่มีก็เอานี่นะฮะง่ายๆเลยนะครับ รวมรสนะครับผมน้ำปลาพริกนะฮะ ก็จะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เยอะหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยน้ำมองไม่เห็น โอเค จะเค็ม โอเคนะครับทีนี้ อย่างนี้ครับผมหลังจากใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้ว คนให้เข้ากันนะฮะดูหน้าตานะครับ ว้าวใช้ได้เหมือนกันนะฮะเนี่ย ปลาล้วนๆนะครับผม นี่ก็จะนำใส่ ถ้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำร้อนเดี๋ยวจะรอดูว่าจะอร่อยไหมนะ โอเคครับผม ครับผม เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ